ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันพุธ คุณมีอำนาจ มีเงินเข้ามา มีความสามารถด้านบริหารการจัดการ หาเงินเก่ง เด่นเรื่องของการค้าขาย หรือเรื่องธุรกิจ มีความเงียบ ในบางเรื่อง มีการหยุดนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีความคืบหน้า คุณหยุดพักเพื่อประเมินสถานการณ์ ในการมองความก้าวหน้า การขยับขยาย การพัฒนาและการเรียนรู้และการเดินทาง ในเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจัดการงานหรือธุรกิจได้ให้มีประสิทธิภาพ คุณอาจพบผู้หญิงที่จะช่วยเหลือประสานงานหรือสนับสนุนเรื่องงานคุณ ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ถึงแม้งานจะไม่ค่อยก้าวหน้า ทำอะไรไม่ได้มากนัก ต้องอดทนรอคอยจะทำการใดๆ ให้รอจังหวะที่ดีกว่านี้ก่อน และอย่าเพิ่งลงมือทำกับการขยายกิจการ มีเกณฑ์ได้งานใหม่ มีโชคด้านการงาน หางานได้ง่าย เปลี่ยนงานได้ เปลี่ยนอาชีพได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ในการเงินของคนที่เกิดวันอังคารเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสภาวะ การเงินของคุณจะดีขึ้น หาเงินได้มากขึ้น เงินคล่องตัวขึ้น คุณอาจจะพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสามารถช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับคุณได้ ถึงแม้ว่าเงินจะมีความล่าช้าและยังนิ่งๆอยู่ จึงควรประหยัดเก็บเงิน เก็บเงินสดเอาไว้ดีกว่า ระวังค่าใช้จ่ายด้วย การเงินจะมีจะดีเพราะงาน หรือความสำเร็จของงาน โอกาสหาเงินมีเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ให้ระวังการใช้เงินโดยไม่ทันคิดให้รอบคอบ ความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาเจอกันเร็วตัดสินใจคบเร็ว ควรพิจารณาให้รอบคอบค่อยเป็นค่อยไป คุณอาจจะเจอผู้หญิงที่เก่งสำหรับคุณผู้ชายนะคะ คุณจะเจอผู้หญิงที่เก่งเรื่องธุรกิจหาเงินเก่ง ถ้าคุณจะจีบเธอ เงินต้องถึงต้องแสดงให้เธอเห็นว่าคุณเลี้ยงเธอได้ หรือเปย์เธอได้ ส่วนผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ คุณกำลังมุ่งมั่นที่จะทำงานหาเงินให้มากขึ้น คิดถึงความมั่นคงในชีวิตมากกว่าจึงยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของความรัก ควรพักกายพักใจพักเรื่องของความรักไปก่อน คนมีคู่ความรักไม่หวือหวานิ่งๆไม่โรแมนติกน่าเบื่อไม่ค่อยสนใจกัน ความรักจืดชืดยังต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ ต้องช่วยกันผลักดันความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ต้องพยายามทำให้ดีในทุกๆวัน สุขภาพควรหาเวลาออกกำลังกายให้มากกว่านี้จะดีมาก สุขภาพจะแย่ต้องการการพักผ่อนและดูแลสุขภาพให้ดีกว่านี้ เจ็บป่วยจะต้องรีบรักษา ระวังโรคภัยกำเริบรุนแรงมากขึ้น โชคลาภภาพรวมยังไม่โดดเด่นนะคะ งดเสี่ยงโชคได้จะดีนะคะ จะโชค